ทีนี้ประเด็นครบถ้วนอย่างว่าที่เคยเจอแบบปัญหาต่างๆเนี่ยนะพอจะสรุปได้ประมาณนี้นะ
พอแล้วคงแค่นี้แหละ
นะโอเค
ฮะแต่หลังจากที่ใช้โกรฟีด
เพราะว่า
เอาละเอาละ
เอาละมา อ่า
ต้องต้องขยายความละพี่บกเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังว่าใช้กับโกฟีดหนึ่งเดือนแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือว่ายังเหมือนเดิม
ทีนี้แหละครับ ครับ
ที่เข้ามาที่แรก
ครับ
อ่า
คือว่าผอมภาคล้มพูดง่าย
โอ้โห
อืม
ๆจะ
ผอมขนาดผลักล้มอะท่านผู้ชม
นี่ผมถ่ายไว้แล้ว
อ่ะ
มีรูป
อ้าวเดี๋ยวต้องขอ
คราวนี้ ผมเล่นโทรศัพท์ไม่เป็นจนล้มหมดทั้งเครื่องเลย
โอ้โห
โอ้น่าเสียดาย
แต่ก็ยืนยันนะแต่ก็ยืนยันนะว่า
ภาพประวัติศาสตร์อ่า
ที่ที่
ผอมขนาดผลักล้ม
ขณะอาจารย์ให้ดูกี่ผมผอมแบบนั้นเลย
โอ้โหเยี่ยมเลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่ว่าใช้ไปแค่หนึ่งเดือนกับสิบวัน
อืม
เดือนละ
มันเป็นไงครับ
สิบวันนะ
ครับ
ก็รู้สึกพอใจ
อืม
นะว่า
ขน
ขนเป็นมันอ้วนดี
อ่าโอ้โหอ้วนดีนี่
นี่ ทีแรกผมจะให้เยอะกว่านี้อีกนะ
ครับ
ผมกลัวมันอ้วนแล้วจะไม่โต
อืม
ใช่ไหม
เราเข้าใจอย่างนั้นแต่ความจริงแล้วโกรฟีดเนี่ยมันจะทำให้ทั้งอ้วนทั้งโตทั้งใหญ่ทั้งยาว
อ้วน กลัวมันจะตันไง
ไม่มีตัน
คราวนี้ผมก็ให้ตาม ขีดไปก่อน
ครับ
ก็ก็คุยกับแฟนว่าเดี๋ยวถ้าเดือนสาม
อ่า แต่เข้าใจแล้วนะว่าไม่มีตันนะ
เดือนเดือนสามนี่ผมจะเพิ่มสักครึ่งขีด
อ่า
แหมเป็นเป็นขีดครึ่ง
นี่ครับเป็นการพัฒนา
ครับ
ครับ
คือว่ามันมันมันโครงมันมันรู้สึกตัวแล้วไง
ครับอื
อ่า
เหมือนว่าคนเรา
มไปสะกิดมันก่อน
ครับอันนี้ให้มันรู้ โครงสร้างว่าเออกินนี่
โอ้โห
ร่างกาย
เยี่ยมนะเป็นความคิดไอเดียที่เยี่ยมมาก
อืม
ถ้าเราไปหมักให้กินเลยเกิดอ้วนตันปึ๊ก
ๆอ่า
เดินกับปุ๊กปั๊กปุ๊กปัก
อ่าอันนั้นก็เป็นความคิดส่วนตัวเหมือนกัน
ใช่ไหม
นะแต่ว่าเรื่องของโกรฟีดเนี่ยพี่บกเข้าใจเลยมันเป็นนวัตกรรมที่ ใช้เทคโนโลยีชั้นสูงของประเทศเกาหลี
วันแรก มาวันแรกเลย
นะ
ผมผักยังไม่ได้
อืม
อาหารยังไม่มาผมไม่ใส่ถังน้ำเลยสองช้อนสามช้อน
อืม โอ้โหเยี่ยมเลยครับ
ครับ
ทีนี้เราได้รับทราบข้อมูลบอกว่าดีขึ้นดีอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวช่วย
อืม
ครับ
เล่าให้ท่านผู้ชมอีกทีนะ
คราวนี้
อ่า
ดีครับมันจะอ้วนขึ้นเยอะเลย
อืม
อ้วนขึ้น
ก็ที่ง่ายๆอ่ะเดือนกว่าๆดูได้หลังเป็นร่องทุกตัว
ที่เป็นที่เป็นซี่โครงแบบว่าจะผลักล้มเนี่ยเปลี่ยนละ
ครับเป็นเป็นหลังเป็นร่องหมดเลยทุกตัวดู
โอ้โห
โอ้โหแน่นขึ้น
ได้
เนื้อเต็มเลย
นะครับ
เอาแล้วนะเนื้อเนื้อแน่นนะผิวก็ดี
ครับ ใช่
เอวสวย
โอ้โห
นะแล้วก็อารมณ์ที่หงุดหงิดที่ว่าปีนป่ายนี่
ไม่มีไม่มี
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วโอ้
ครับ
แล้วก็เวลาอิ่มแล้วก็จะนอน
โห
นอนนอนนานด้วย
ไหมนอน โอ้โหนี่ตามสูตรเลยนะ
โอ้โหตามสูตรฮะ
เมื่อเมื่อก่อนต้องคูณสามเวลา
เออครับ
แต่นี้คูณสองเวลาเพราะว่าแต่เราให้อาหารเท่ากันนะ
อืม
อืม
คือเราให้เยอะ
ครับ
ครับ
ใครหิวก็ลุกขึ้นมา
อืม
ไม่หิวก็นอนไป
โอ
อืม้
ผมเคยคูณสามเวลาพวกกับคุณสามเวลา
ฮะ
มันดูทีงัวไม่มีเวลาพักผ่อน
โอ้
ความคิดเรานะแต่หมูยังตัดหาง
ครับ อืม
เพราะเพราะทางหางอะไรเพราะว่ามันกินกำลัง
ครับ
ครับ
เนี่ย
คืออย่างนี้ บังเอิญว่าวันนี้มีพี่สมบูรณ์นะที่ว่าเป็นเป็นเพื่อนเป็นอะไรก็มาร่วมเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เฉพาะพี่สมบูรณ์อีกทีนะ
อ่า
ครับ
ว่าพี่สมบูรณ์ยังไม่รู้จักโกฟีนเนี่ยที่เลี้ยงมาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยเจอ
อ่า
ถ้า
ปัญหาไหมหรือว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบกันนะ
คือคือ
ใช่ใช่
ไอ้เขาไม่มีปัญหาเขาเลี้ยงได้ดีดูแล้ว
อืม
อ่า
แต่เขารอดูผมว่า
อ่า
ถ้าโกปีบดี
จะดีกว่า ก็ก็เดิมไหม
อ่าถ้าผมเลี้ยงดีปุ๊บเดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวสั่งไม้ผมเลย
อ่า
นี่
<laughs> ครับ
นะ
นี่ไอเราคุยไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้จับ
ใช่ครับเดี๋ยว
อืมอืม
เนี่ย
ต้องรอจับก็ไม่นานครับ
น่ารอจับ ครับ
อีกกี่เดือนนะฮะคอกนี้
อันนี้อีกอีกสองเดือนครึ่งเต็มที่
อ่า
อีกสองเดือนครึ่งนะเราจะพาท่านผู้ชมมาสัมผัสใหม่
แต่แต่ แต่ว่าดูแนวโน้มแล้วไม่น่าจะถึงสองเดือนครึ่งนะเพราะว่าอัตราการเจริญเติบโตเนี่ยเรียกว่าเพิ่มเติมขึ้นทุกวันทุกวัน
แน่นอนครับ
คราวนี้
ครับ
อ่า
ถ้าว่าอีกสักสองเดือนเปรียบเทียบ
ฮะ
ถ้าอาจารย์มาแถวนี้
ครับ
ครับ
แวะเลยเลยเพราะผมอยู่ตลอดยี่สิบชั่วโมงผมเฝ้างัว
โอเค โอเค
คือว่าอาจารย์ได้มาดูว่าที่มาดูเดือนกว่า
ฮะ
เทียบกันเป็นยังไง
เพราะตอนนี้ตอนนี้โหนกยังไม่มี
ใช่
อ่า
อ๋อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวโหนกมันจะมี
นะ
ครับ
มันจะเริ่มออกแล้ว
อ่าโหนกจะเริ่มออก
สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะ
เพราะเดือนที่สามเนี่ยโหนกมันจะออก
ใช่ ครับผม
ตูดมันจะย้อย
อื
อีนี่มันเพิ่งจะเริ่มมีเนื้อเฉยๆ
ม อ่าครับ
นั่น
ยังยังไม่มีอะไร
นั่นคือเวลาที่เรามานี่กำลังอยู่ในขั้นตอนที่เรียกว่าประมาณหนึ่งเดือน
เนี่ย
ครับ
เศษๆนะนะเดี๋ยวสัก
ก็ยังดี
สักเดือนหนึ่ง
ครับ
ถ้ามาดูตอนแรกนะ
จะเห็นความแตกต่าง
อืม
คนที่มาคุยกับผมผมบอกว่าถ้าจะเลี้ยง วันที่ลงเอางัวเข้าหนูสมควรมาดู
อื
อ่า
ม
ถ้าไม่มาดูจะไปซื้องัวเลี้ยงไม่ได้
อ่า
โอ้ครับ
เพราะว่ามาเจออ้วนแล้วไปเจอพอไปซื้อไหมไม่
ใช่แล้ว
โอ
ซื้อ
ใช่แล้วถูกต้องเลย
้ครับครับโอ้โหวันนี้เราได้ข้อคิดดีๆจากพี่บก
ผมก็เลยบอกว่าถ้าคิดจะเลี้ยง
อ่า
วันที่ลงเอางัวเข้ามาวันทั้งวันรีบมาดูเลย
อ่า
ผมนี่นะ
ครับ
อยู่นี่ ทำคอกเสร็จหลานเอางัวเข้าวิ่งไปสุพรรณ
ครับ
อืม
ไปดูก็ซื้องัวเข้าไปดูที่ซื้องัว
อืม
โอ้โหซื้อมันจะได้อย่างนี้ได้ไงวะ
ครับอ
ก็ พออีกืเดือนไปดู
ม
อืม
โอ้โห
ต้องซื้อละ
ทีนี้เจ้าเนี้ย สมบูรณ์เนี่ย เป็นเป็นมือหนึ่งก็ว่าได้
มือหนึ่งของสุพรรณใช่ไหม
อืม ครับ
ในในในหมู่บ้านเขาอะ
หรือในวงการ ในวงการนี้อ่าห้มู่บ้านนี้อ่า
โอ ครับครับ
เขาเลี้ยงเนี่ยผมไปดูไปเห็นปุ๊บผมกลับมาทำคอกเลย
อ่าเดี๋ยวเราต้องตามไปดูบ้าง
อืม นะพี่สมบูรณ์นะอ่า
ที่บ้านพี่สมบูรณ์
เป็นสมบัติผมตอนนี้
อยู่ใกล้ๆเรานี่เอง
สามคอกตอนนี้ของเขาอะ
โอ้โห
ไม่ใช่คอกเดียวนะ
อืม แน่นเป็นร้อยตัว
ครับ
ยังไม่ถึงแต่ว่าวงการของเขาของลูกของอะไรเขานี้เป็นเลยร้อย
รวมรวมกันอ่า
โอ้ย รวมๆฮะ
แต่พอของเขาเนี่ยสามคอก
เอาละครับ
อืมอ่ะ
นะของพี่ก็ต้องเริ่มหนึ่งข้อก่อน
ทีนี้ ทีนี้ความสำเร็จต่างๆนะที่ได้รับฟังไปนะฮะท่านผู้ชมครับต้องมีที่มาที่ไปว่ามีการนำเอาโกรฟีดเนี่ยไปเป็นส่วนร่วมผสมอาหารอย่างไรวันนี้เราต้องให้พี่บอกเนี่ยช่วยสาธิตขยายความอีกสักครั้งหนึ่งนะ
ครับ
อ่า
ครับ
พอจะได้ไหมพี่นะ
ผม ได้ครับ
อ่า
อ่า
คืนหนึ่งกระสอบผมเทใส่กระบะเลย
อ่า
อ่า
ครับ
เกียร์เรียบ
อ่า
ครับ
ชั่งเลยหนึ่งขีด
อ่า
แต่ถุงเนี่ยเราจะชั่งมาถึงสิบขีดหรอกเพราะว่ามันต้องเกิน
อืม
อ่าครับ
หน่อยๆกิโลแล้วจะได้ขีดเป๊ะไปไม่ได้
ใช่
อ่าได้ครับ
นี่เราพอโรยเสร็จ
งั้น
ฮะ
ห้ามันน้อยไปหรือเปล่าวะ
อืม
ความคิดนะ
อ่า
อ่า
เติมสักหน่อยไหม
ทีแรกเติมขีดครึ่งเลย
อ่า
กลับไปนอนนึก
อ่า
ไอ้หาถ้าเกิดมัน
เยอะไป
ไปเร่ง
เออ
เร่งโครงมากเกินไป
อืม
จะกระตุ้นไม่ทันหรือเปล่าเนื้อหนัง
อืม
<laughs>
ดรครับจริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งต่อสามร้อยเป็นอัตราที่เหมาะสมแล้วแต่มีเกษตรกรบางบางท่านบอกแถมหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ
อืม ครับ ใช่ครับ ไม่เป็นไรครับ
นะไม่เป็นไรนะ
แต่ว่าดูน้อยจัดนะขีดเนี่ยโหเราโรยนิดเดียวเอง
นะฮะ แถมแถมปะ นั่นแหละครับคือนวัตกรรม
นี่
ถ้าพี่อยาก
ผม
ได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนคือหนึ่งต่อสามร้อย นะมากได้แต่ไม่ควรน้อยกว่านะฮะ
ไอ้น้อยน้อยจัด
พี่พี่โบครับ
ครับ
หากว่ามีบางท่านนะอยากจะมาแนะนำแบบนี้บ้างนะ
ครับ
แล้วบอกพี่ว่าหนึ่งต่อสามร้อยเนี่ยยังถือว่าไม่ไม่ประหยัดจริงนะต้องหนึ่งต่อพันอย่างเงี้ยพี่จะเชื่อไหม
มันจะเอาที่นี่มาผสมแค่หนึ่งต่อสามร้อยผมรู้ว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่า
นั่นไง
ดูยังจะน้อยไปด้วยซ้ำนะถ้ามีมาบอกว่าหนึ่งต่อพันเป็นไง
นั่นไง เพราะถ้า
ไอ้หนึ่งต่อพันเนี่ย
คืออย่างนี้พี่บกหลังจากที่เรามาสัมภาษณ์พี่แล้วออกทีวีไปแล้วเนี่ยคนดูมันเยอะเดี๋ยวจะมีพวก สวมรอย แล้วมาบอกพี่ว่าโอ้ยของผมดีกว่าหนึ่งต่อพันพี่จะบอกกับเขาว่ายังไง
ไอ้อย่างนี้นะผมจะเล่าให้ฟังเลยผมเป็นผู้รับเหมาเมื่อก่อนนี้นี่พูดให้ฟังนะ
ครับผม
อ่า
เขาก็เอาไอ้นั่นมาขายผม
อ่า
น้ำยาผสมปูนฉาบปูนฉาบ
อ่า
เขาบอกนี่ห้าทีซีได้ไปโม่งเลย
อืม
อืม
ผมบอกว่าแค่หยดโดนปูนแห้งก็หมดแล้วคุณจะผสมได้ยังไง
อืม
นี่
ถูกไหม
ถูกต้องครับ
คุณบอกโอ้ห้าทีซีนี่ใช้ต้องโม่
อืม
เทห้าทีซีปุ๊บโดนปูนแห้งหมดแล้วจะไปผสมกันได้ยังไง
นี่นี่นี่
คือมีพื้นฐานทางความอ่าเรียกว่าทางวิทยาศาสตร์แหละนะ
นี่ จะได้ไม่โดนหลอกได้
อ่าเพราะ
ใช่ไหม
นะฮะ
ฉะนั้นไม่น่าเชื่อถือ
งั้น
ครับ
งั้นเราก็ซื้อปูนเค็มมาใส่ครึ่งลูกก็พอที่กระบะกัน
เออ
อ้าวจริงว่า
ครับ
ถูกต้อง
นี่ผมก็มั่นใจว่าด็อกเตอร์ประกาศเลย
ครับ
หนึ่งต่อสามร้อยไม่ว่าสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่
อืม
ก็ยังแข็งแข็งใจว่าจะโทรไปถามสักทีว่า หนึ่งต่อสามร้อยนี่
ครับ
มันน้อย
แน่นอนจริงหรือเปล่า
มันมันน้อยไปหรือเปล่านี
อ่า และวันนี้พี่ก็ใช้มาหนึ่งเดือนกับสิบวัน
่ ก็ใช้สูตรนี่แหละ
อ่าพิสูจน์แล้วเป็นไงครับโกรฟีดผม
ดีขึ้นครับ
อ่
นี
เพราะ
าดี
่
ว่า
นะ
ถ้าไม่ดีผมจะสั่งออกมาจะส่งกระสอบ
โอ้โหหน้าแตกอีกแล้วเรา
อ่า